สวัสดีครับ ผม mr.blue นะครับ วันนี้ผมก็จะมา Review Anime เรื่องฮามิฟุระเทนไซชิตะฮิเมตะ X เกิดใหม่เป็นนางร้ายจะเลือกทางไหนก็หายนะ X เป็นแนวโรแมนติก ตลก แฟนตาซีดราม่านะครับภาคต่อ Anime แนวโรแมนติกเกิดใหม่มาเป็นนางร้ายในเกมจีบหนุ่ม ที่ภาคแรกทำได้สนุกโอเคเลย กับไอเดียที่น่าสนใจและชวนน่าติดตามว่าคาตาลีน่าจะไม่โดนปักธงหายนะหรือไม่ พอผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทำให้ภาคต่อผมเดาเนื้อเรื่องไม่ออกเลยว่า จะมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจหรือเล่าเนื้อหาส่วนไหนต่อจากภาคแรก ซึ่งภาค 2สำหรับผมเนี่ยดูได้ไม่แย่นะ ถ้าไม่ติดกับเนื้อเรื่องและเสพความหวานของตัวละคร ถ้าอยากรู้เรื่องราวต่อจากนี้ว่าคาตาลีน่าจะโดนกรณีคล้ายปักธงอีกไหม ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าภาคเนี้ยให้ความรู้สึกเหมือนดู moment ตัวละครที่คาตาลีน่าเจอ ช่วงแรกๆสนุกนะ มีช่วงจับโป๊ะที่ฮาดี คิดไปพลางๆว่าเดี๋ยวตอนต่อไปก็เข้าเนื้อเรื่องหลัก แต่สุดท้ายภาคเนี้ยไม่มีเนื้อเรื่องหลักที่จะนำเสนอเลย ให้ความรู้สึกเหมือนหนังภาคแรกทำกำไรดีอ่ะ ก็เลยทำภาคต่อมาเรื่อยๆ ทั้งที่เนื้อเรื่องอ่ะหมอทำภาคเดียวทำให้การดำเนินเรื่องแต่ละตอนดูเรื่อยๆ อมยิ้มเพลินๆ ไม่มีอะไรมาก ตัวละครใหม่มาเพิ่ม แต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับเนื้อเรื่อง ให้เรารู้จักเฉยๆว่ามีตัวละครพี่ชายที่เห่อน้องชายตัวเอง ติดรูปเต็มบ้าน ผมว่าแม่มดที่โผล่มาตอนลักพาตัวคีธเนี่ยยังดูมีบทบาทมากกว่าอีกดูเรื่อยๆจน 3-4 ตอนสุดท้ายผมรู้สึกเบื่อนะ มีความฝืนอ่ะพยายามสร้างเหตุการณ์จนท้ายที่สุดไม่มีอะไรน่าจดจำส่วนตอนจบเนี่ยเหมือนปูทางไปภาค movie ต่อนะ ผมคงไม่ตามแล้วล่ะเบื่อ <laughs> ที่พัฒนาจากภาคแรกคือความสัมพันธ์ของตัวละครจีโอโดกับคาตาลีน่านะใครอวยคู่นี้น่ะหวานฟินจิกหมอนกระจายแน่เลยเพราะมีฉากหวานแบบลุกให้ดูเป็นระยะระยะครับ งานภาพนะครับไม่ต่างจากภาคแรกเลยนะ ดีเหมือนเดิม แต่มีบางซีนที่ภาพตัวละครดูแข็งไปบ้างครับ ส่วนตัวละครนะครับแน่นอนว่าโซเฟียเนี่ยยังทำให้ผมรักและละลายได้เหมือนเดิมนะด้วยท่าทางกิริยาคำพูดน้องดูมีออร่าส่วนคาตาลีน่าเนี่ยกินจุผ่านเหมือนเดิมนะและไม่รู้ตัวเลยว่าคนรักคนหลงเยอะมากขุนหวงจะแย่งคาตาลีน่ากันอยู่แล้วเนี่ยส่งเพลงประกอบนะครับทั้งเพลงเปิดและเพลงปิดได้นักร้องจากภาคแรกมาร้องเหมือนเดิมนะ ฟังเพลินๆโดยเฉพาะเพลงปิดเนี่ยกิฟบีเนี่ยเพราะมากเลยนะสมกับเสียงดนตรีได้อย่างลงตัวนะครับสรุปนะครับผิดหวังที่ดูมาจนจบแล้วไม่ได้รู้สึกสนุกเหมือนภาคแรกนะแปลกใจเหมือนกันที่ดูมาจนจบได้นะ ถ้าไม่ติดอะไรมากก็พอดูได้นะ ก็ไม่ได้แย่มาก แต่ถ้าคุณชอบไอเดียและการนำเสนอภาคแรกมากๆเนี่ยถ้าคิดว่าภาคแรกจบดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องดูภาคนี้ก็ได้ครับเพราะว่าภาคต่อเนี้ยมีแต่ moment น่ารักเป็นส่วนใหญ่ทำมาเหมือน service คนดูมากกว่าเปลี่ยนชื่อเรื่องได้เลยนะ เกิดใหม่เป็นนางร้ายทางไหนก็โมเมนต์โรแมนติกครับส่งตอน OVA นะครับผมไม่รู้ว่าเนื้อหาจะเล่าอะไรนะ แต่ผมก็คงไม่รอดูแล้วล่ะ ดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปและเว็บไซต์ iQIYI นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Review Anime ในวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ mr. blue Review กันด้วยนะ และก็ฝากนิยายรีเว็บเด็กดีด้วยนะ ช่วงนี้มีนิยายเรื่องสั้นลงให้อ่านนะครับ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空欄に書き込む答えは何？